สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เนาะ คลิปนี้ก็สิมา เว้าจากันในส่วนของ สิ่งที่ น้องอิงทำครับ การกระทำแบบนี้ครับ เฮาเห็นจนชินตาครับพี่น้องครับ เราเห็นจนชินตา แต่ทุกครั้งที่เห็นเนี่ย ความรู้สึกมันไม่ชินชานะครับ เบานะฮะ <laughs> เห็นจนชินตา แต่เห็นเมื่อไหร่ มันก็ไม่ชินชา เพราะว่าหยัง กะตามคลิปครับ คลิปที่พ่อลุงแล้วได้ถ่ายไว้ เนาะ หลายหม่องบอนพี่น้องก็สิเห็นแล้วนะครับ อยู่ตามกลุ่มตาม ช่องทางต่างๆที่ได้ นำเสนอไปนะครับ แต่เมื่อคืนนี้แหละครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว พ่อลุงเราได้ลงไว้ ดึกอยู่พอสมควร นะครับ คือน้องอิงเขาเซเว่นนะครับพี่น้อง นะผมไม่ได้ยกคลิปมาเบิ่งนะครับ เพราะว่า พี่น้องก็น่าสิเห็นหลายครั้งหลายบอนแล้วล่ะนะครับ บรรยายตามความรู้สึกเฮากันแล้วกัน นะครับ มีพี่ชายคนหนึ่งนะครับ อืม แล้วก็น่าสิ แล้วก็น่าสิอยู่แถวนั้นล่ะ อาจจะเป็นอยู่หน้า เซเว่นก็ได้ นะครับ อ่า แล้วน้องอิงไปเข้าเซเว่น อีหล่าก็ได้ซื้อของให้ นะครับ ซื้อของให้ตาม กำลังตาม สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดได้นะ พอเหมาะพอควรนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อน ที่น้องอิงไปเซเว่นนะครับ บ่แม่นแค่ว่า อ่า คนที่เพิ่นไปพักอยู่เซเว่น เอ่อ อยู่หน้าเซเว่น นะครับ ไปนอนไปพักผ่อนเนี่ย นะครับ แม้กระทั่ง เอ่อ แมว หมา สุนัขเนี่ย เอ่อ จรจัด หรือว่าบ่มีเจ้าของอยู่หน้าเซเว่นแน่ อยู่บริเวณรอบๆเซเว่น หรือว่าร้านค้าต่างๆ ไม่ใช่แค่เซเว่น หรือว่า ร้านค้านะครับ เห็นปุ๊บให้ปั๊บ เห็นปุ๊บให้ปั๊บนะครับ สิ่งเหล่านี้นี่ มันถูกปลูกฝังมา ตั้งแต่เด็กนะครับ ผมเชื่อได้ว่าไม่จำเป็นต้องมีใครบอก มันก็อาจจะปลูกฝัง น้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ ก่อนแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่เด็กน้อย อืม ตั้งแต่ก่อนมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้นี่มัน บางเทื่อถ้าใหญ่ขึ้นมาเฮามาสอนเนี่ย มันสิบ่คือตามที่เด็กน้อยเฮ็ดออกมาเด้ ก็เหมือนน้องอิงเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน้องน้องอิงคือเด็กอยู่นะครับ จะไม่เป็นก็สิบ่เป็นเด็กตัวยังไม่บรรลุนิติภาวะไหมบ่ทันได้ยี่สิบ อืม สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเด็กน้อยที่อายุสิบเจ็ดอย่างสิบแปดเนี่ยนะครับ พ่อใหญ่ขึ้นมานะครับ เขาสิบ่ลืมหรอกครับ สิ่งแนวนี้ เขาจะไม่ลืม เพราะว่าเขาทำแล้วเขามีความสุข เขาทำแล้วมันมีคนเบิ่งว่าสิ่งที่เขาเฮ็ดเนี่ยมันดี คือการที่เฮามาเว้ากันนี่แหละครับ เป็นหยังก็ต้องมาเว้าต่อ เป็นหยังก็ต้องมาเผยแพร่นะครับ การกระทำแบบนี้ทั้งๆที่เป็นการกระทำซ้ำๆนะครับ ก็เพื่อให้เป็นแบบอย่าง เพื่อที่เป็นตัวอย่างนะครับ นี่แหละเขาก็เลยเอิ้นว่าไอดอลนะครับ อ่า บ่แม่นเฮ็ดบ่ดีแล้วมาเป็นตัวอย่าง เขาบ่ได้เอิ้นไอดอลหรอกครับ อันนั้นเขาเอิ้นเลียนแบบในสิ่งที่มันบ่ถูกต้องนะครับ นี่คือสิ่งเหล่านี้ครับ เฮามาเว้ากันว่า เอ้ย อย่างนี้มันถูกต้อง เล็กๆน้อยๆ หลายคนหลายท่านนะครับ อยากจะเป็นคือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เห็นอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ มันก็เริ่มจากจุดนี้เด้นะครับ มันก็เริ่มจากจุดนี้แหละนะครับ เพื่อแผ่แบ่งปันนะครับ ก็กลายเป็นเขาเอิ่นว่าเป็นพลังบวกนะครับ เป็นสิ่งดีๆที่เขาเอิ่นว่าน้องนุ่ง อ่า ศิลปิน หรือว่าบ่เป็นศิลปินก็สร้าง สามารถทำแล้วก็เลียนแบบได้ ไม่ได้ไปเสียหายอะไร เห็นบ่ พี่ชายก็ยิ้มนี่ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นสิเจอหยังมาก็สร้าง แต่ว่าเฮาสามารถเฮ็ดให้เพิ่นเกิดรอยยิ้มได้ ก็เหมือนน้องหญิงครับ บ่ฮู้ดอกว่า เอฟ ซี แฟนคลับแต่ละคนเจออิหยังมาแหน่นะ อุปสรรคปัญหาชีวิตเจ้าของนะครับ พอเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ ก็มาเบิ่ง มาดูคลิปน้องหญิงยิ้มได้บ้างนะครับ มีแรงสู้งานบ้างนะครับ เอ่อ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆได้บ้าง เพราะว่ามาดูน้องอุ๋งอิ๋ง อ่า เห็นบ่ล่ะ ผมมีความสุขมาเบิ่งสาวน้อย อ่า ก็มีความสุขกันไปนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่น่ายินดีและก็น่าเว้าต่อเด้นะครับ ส่งต่อกันไปนะ เว้าต่อกันไปนะครับ มนุษย์คนเฮาเกิดมาเนี่ย สี่พัน สัปดาห์เนี่ยก็คลานขี้คลานเหี่ยวแล้วครับ นะครับ ไปไหนเองแทบไม่ได้แล้วครับ สี่พัน สัปดาห์ มันก็อายุประมาณ แปดสิบ แล้วนะครับ ถามว่าอายุฮอดปานนั้น แทบสิบ่รู้จักแล้วครับว่าความเจ็บปวด <laughs> เออ ความสุขมันไปไสแล้วนะครับ ฉะนั้นตราบใดที่เฮาย่างได้นะครับ เฮาเว้าจาสนทนากับคนอื่นได้ยินรับรู้มองเห็นด้วยตาแล้วเนี่ยนะครับ เฮาก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข เห็นบ่นะครับ ขนาดผู้เพิ่นบ่มีบ้าน เออ จักเพิ่นนอนไสนะครับ บางคนก็ไปเจอนอนอยู่ข้างถนนเห็นบ่ น้องหญิงก็ยังทำให้เขายิ้มได้นะ นะครับ เออ ยังเฮ็ดให้เฮาเนี่ย ผู้ที่เมื่อยเนี่ย จากการจากงานนี่มาเบิ่งอีหล่าก็ยังยิ้มได้นะครับ ยังอยากเฮ็ดคืออีหล่าเลยนะครับ เห็นบ่ล่ะ ไม่ใช่ไอดอลแค่เด็กนะครับ ไอดอลของหลายๆคนนั่นแหละ ในการกระทำนะฮะ นั่นแหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ก็สิมีการ ไลฟ์กลุ่มปิดเด้เพราะว่าเมื่อวานนะครับบ่ได้ไลฟ์ก็เลยยกยอดมามื้อนี้ก็เลยทบไปฮอดวันที่สิบสอง นะครับ กลายเป็นยาวไปฮอดวันที่สิบสองสำหรับกลุ่มปิดเนาะนะครับเมื่อวานบ่ได้ไลฟ์แล้วก็มื้อนี้สิมีการ อ่า ไหว้ครูบาอาจารย์ นะครับนี่ก็คือ ปู่สนชัย นะครับวันนี้ก็เป็นวันจักรีนะครับผมเนาะ นะครับก็ถือว่าเป็นวันชดเชย วันชดเชยราชการวันจันทร์ นะครับเนี่ยผมก็ได้แชร์ไปแล้วครับปู่สนชัย นะครับอาจารย์สนชัยสมบูรณ์นะครับ ประมาณ เก้าโมง นะครับประมาณเก้าโมงนะครับ นี่รถบัสสี่คัน นะครับเช้านี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนำโดยพ่อโจและอุ๋งอิง ไปไหว้ครูที่ตำหนักปู่บ้าน หนองนกเขียนนะครับตำบล แคนเหนือครับ อำเภอ บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เริ่มเก้าโมง รถบัสไปทั้งสี่คันเลยนะครับนี่ในบอโจได้แจ้งผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับวันนี้วันที่หกนี่นะครับพี่น้องครับ ทำการแสดงที่บ้านสะบากครับตำบลราชพัฒนาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามคือเก่านะครับอยู่ละแวกนี้มื้ออื่นกะอยู่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับพรุ่งนี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษไม่ไกลจากบ้านน้องหญิงนะครับมันก็ไกลเดินทางกันง่ายเพิ่นก็น่าจะไหลไปเลยแหละ ครับกับเป็นกำลังใจกันในการเดินทางนะครับก่อนจะไปทำการแสดงก็ต้องมีการเดินทางฉะนั้นถ้าเดินทางปลอดภัยนะครับมันก็ราบรื่นต่อการแสดงขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่ครับเป็นกำลังใจกันอย่ามีเรื่องราวอย่างดีๆมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ